เป็นสารคดีไทยที่ ที่สร้างความ ประหลาดใจให้ กับผมซึ่งดูหนังมาเยอะก็คือ ไม่ค่อยได้เห็นสารคดีไทยที่ ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ น่าติดตามอ่ะชวนสนใจอ่ะมันจูงเราไปได้แล้วในเรื่อง มันมี layer ของวิถีชีวิตเรื่อง environment เรื่องวิถีชุมชนเรื่อง mindset ของกสิกรเรื่องปัญหา ปัญหาการเลี้ยงสัตว์ เรื่องยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงค่ะ
เรื่อง side effect คือมันโยงมันมันซ่อนอยู่ในนั้นหมดแต่หมายความว่า คุณเอามันมา blend กันได้ค่อนข้างกลมกลืนแล้วก็ คุณจูงคนดูได้ ตั้งแต่ชื่อแล้วก็คือ Academy เป็ดน่ะโรงเรียนสอนเป็ดเนี่ยเป็ดมันสอนได้หรือว่าอะไรเงี้ยเออผมว่าไม่เลวไม่เลว
ค่ะ
ที่ผมชอบที่สุดก็คือภาพกับการตัดต่อ ดีครับดีครับ